สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็กิติมาสาวบ้านดอนก็พามาเลาะทุ่งอีกแล้วค่ะ ทุ่งถ้ำเต่าค่ะ ตำบลสามัคคีพัฒนา อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนครค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 4 ละ 4 จะ 5 โมงแลงแล้ว 5 โมงเย็นละ ทีนี้ควายเพิ่นกินหญ้า กำลังจะเข้าบ้านแล้วนี่ อยู่ทุ่งนา ทุ่งหญ้า เป็นทุ่งอันสถานที่สาธารณะนะคะ ทีนี้เพิ่นก็จะเลี้ยงควายก็เอามาเลี้ยงตรงนี้แล้วค่ะ ผ่านนาปังมาละ ที่มีนาปังแถวนะ นี่จะเป็นทุ่งเลี้ยงวัวกับเลี้ยงควายนะคะนี่ กำลังกินหญ้า กำลังจะเข้าบ้านละ เข้าป่านั้นแล้วก็บ่เห็น พอเข้าป่าตรงนั้นแล้วก็จะไม่เห็นนะ นี่ก็เลยมาลัดถ่ายก่อน ก่อนที่จะเข้าป่าเกือบบ่ทันนะ ถ่ายไกลๆ นะคะนี่ ถ่ายไกลบ่ได้ค่ะ เดี๋ยวเห็นคนแปลกหน้ามาแล้ว คนแปลกหน้ามาเดี๋ยวตื่น นี่ขนาดนี้ก็ยังอยู่เดี๋ยวนี้ แอะ อะสัน <laughs> เหลียวเบิ่งอีกผู้เดียว เหลียวเบิ่งผู้เดียว ไป ไป ไปกินหญ้า อย่าเบิ่งข่อย ไป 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 อย่าเบิ่งหลาย เออ ไปกินหญ้า ไปกินหญ้า กินหญ้าพุ้นละ อย่ามาพี้ได้ อากาศครึ้มๆ ดีอยู่ บ่แดดปานใด หลังจากที่ฝนตก ฝนตกผ่านมาได้ 3-4 มื้อพุ้นแล้วค่ะนี่ ฝนตก ฝนตกเยอะมาก น้ำจนหลาย จนเขาเจ้าอันได้ปลา ไปถ่ายเขาเจ้าอันตึกสะดุ้ง สะดุ้งบ่ได้ดอก แต่แหหักได้ ไปถ่ายเมื่อวานนี้บ่ทัน เขาเจ้าว่าบ่มามื้อตอนที่มันฝนตกแฮงๆ น่ะ ปลาหลาย ไปบ่ทันปลา สงสัยกล้องเรานี่จะเหมาะสมกับแต่ควายกับวัว ไปถ่ายปลาก็บ่ทัน ได้ถ่ายแต่วัวกับควาย เข้าป่าเบิดละ จะได้เปลี่ยนมุมแล้วบัดนี้ เปลี่ยนมุมละ เปลี่ยนทิศทางละ เข้าป่าหมดแล้ว ไปแล้ว ก็มีควายดอนบ่นะ ควายดอนหรือควายเกือกตม มันเกือกตม มันบ่แม่นควายดอน <laughs> ควายเกือกตม บ่แม่นควายดอนเลย เข้าป่าไปหมดแล้วหมู่ใหญ่ๆ นะ เดี๋ยวเบิ่งหมู่นี้ก่อน หมู่นี้ก็จะเริ่มเข้าแล้ว จะไปแล้ว เพิ่นไล่ออกมาแล้วบ่ทางนั้น เพิ่นสิเอาไปอัน ทางไปทางนั้น เริ่มแล้ว เริ่มจะเข้าป่าอีกแล้ว เอามุมนี้ก่อน แล้วจั่งไปเอามุมนั้น มุมข้ามทางมา อันนี้ข้ามทางมาก่อนละ มันจะมีอันสองฝูง ฝูงนี้มาก่อนแล้วพุ้นละ ยังเหลืออีกฝูงหนึ่งพุ้นละ ยังไม่ข้ามมาพุ้นละ หรือว่าข้ามมาเบิดแล้วบ่ แต่เจ้าของเพิ่นน่ะยังบ่เห็น อันนั้นเพิ่นละทางป่าพุ้น ไกลๆ บ่ให้เข้าป่าเลิกนะ ให้ไปโซนๆ ไกลๆ หนทางเมือ มันจั่งบ่เอาอันไล่ยากพุ้นละ ให้ไกลทางเมือ ใกล้ๆ หม่องอันที่แมบน้ำนะ เมือฮอดทางกะล้างขี้ตมออกกะใส โตใสเมือแล้วแต่ละโต อันนี้ขี้ตมหลายขนาดเลย ควายมักแมบน้ำนะ มันฮ้อน อากาศอึมครึมอยู่แต่หะ มันจะร้อน บรรยากาศคืออึมครึมอยู่แต่ร้อน เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิปล่อยคลิปให้เบิ่งค่ะ ควายงาม กับงัว ไปถ่ายคอกมาค่ะ ตามคอกมา ตามคอก จะไปตามคอก ตามทุ่ง แล้วก็ตามตลาดค่ะ แต่ช่วงนี้ตลาดแต่ละบ่อนบ่ได้ไปค่ะ เพราะว่าบางที่เพิ่นก็ปิด บางที่เพิ่นก็บ่ได้ปิดนะ บางที่ก็ปิด บางที่ก็ไม่ปิด ก็เลยถ่ายแต่เฉพาะดอนทอยกับในคอกค่ะ กับตามทงแล้วค่ะ มาถ่ายเบิ่งค่ะ ถ้าผู้ใดเพิ่นจะขายเพิ่นก็บอกนะคะ มาถ่าย ถ้าผู้ใดเพิ่นบ่ขายเพิ่นก็ว่าบ่ขาย เลี้ยงไว้ก่อนเพิ่นว่า ถ้าผู้ใดเพิ่นขายเพิ่นก็บอก ก็เลยมาถ่ายบรรยากาศท้องทุ่งนาให้ชมนะคะ อันนี้มันจะออกแดดๆ แล้ว แดดแล้ว มันจะย้อนแสงสักหน่อย ย้อนแสง แดดส่อง แต่ถ้าอากาศอันที่มันอันเมฆบังเมฆหมอกบ่มีก็ไม่ย้อน มันก็จะเห็นชัดๆ โอ้ มีงัวมาแจมด้วย งัวมาแจม งัวกับควายมาแจมด้วย เวลาไหลเข้าบ้านก็ไหลลุดๆ ไปเลย เป็นหลายได้เพิ่นว่า แม่นเป็น 100 200 ตัวเพิ่นว่า งัวควายนะ หลายว่าซั่น เพราะว่ามีท่งกินหญ้าหลายเด้ มีทางกินน่ะนะ ที่เลี้ยงน่ะเยอะแยะ อ้าว กินมาละ ใกล้จะเข้าป่าเบิดละ อิสรภาพของควาย ลงน้ำ เข้าป่า นอนตม กินหญ้า กินแต่เช้าจนฮอดยามมื้อแลงพู้นนะ มันจะอ้วนเลยพู้นนะ อ้วนนะ ตัวจะอ้วนๆ ใหญ่ๆ เลยพู้นนะ ส่วนคลิปนี้ก็ถ่ายที่ตำบลสามัคคีพัฒนานะคะ ที่บ้านถ้ำเต่านะคะ อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนครค่ะ ใกล้ๆ แถวตลาดนัดโคกระบือดอนทอยนี่แหละค่ะ ใกล้ๆ กันนี่แหละค่ะ แถวโซนนี้ก็หลายอยู่ค่ะ งัวควาย นี่ยังบ่ได้ไปถ่ายหลายบ้านอยู่นะนี่ บ้านทางนั้นยังบ่ได้ไปเลย เพราะว่าถ่ายแถวใกล้ๆ ให้ชมบรรยากาศท้องทุ่งนา พอแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปของกิติมาสาวบ้านดอนได้จ้า ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกิติมาสาวบ้านดอนนะคะ สบายดี บองซู ขอบพระคุณมากจ้า สวัสดีจ้า